แวะหน่อย ปั๊มต้องปั๊มจี้ ปั๊มจี้ เหลืออีกไม่กี่โลก็ถึง จุดหมาย หาน้ำมันก่อน
อย่างเส้นนั่นแหละ
เช็คครับเช็ค หัวเทียนกันก่อน
เดี๋ยวจูนแล้วใช่ไหม
กลับกันไป test กันไป
ผมจูนให้ออกมาเลย
ซ่อมกันไป
เดี๋ยว แล้ว
7 หน่วยครับวันนี้7 หน่วย ไม่เยอะไม่เยอะ จริงๆแล้วทริปนี้เหมือนการ test รถกันหมดเลย <laughs> คือทุกคันนี้ยังไม่มีความพร้อมเท่าไหร่ test ไปซ่อมไปจูนไป